แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1โดยโรงเรียนพระกลางวิทยาคารตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านเหล่าน้อย ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน2ระดับได้แก่ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 132 คน ข้าราชการครู 10 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน บริหารงานโดยนางสาวตีทิพย์วิโย ผู้อำนวยการโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร โรงเรียนพระกลางวิทยาคารได้ดำเนินการตามนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทั้ง 5 ด้าน 17 องค์ประกอบ 62 ตัวชี้วัด ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 นโยบาย โรงเรียนมีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการดำเนินการตามนโยบายผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย มีการติดตามตรวจสอบความก้าวหน้า และนำผลการติดตามตรวจสอบความก้าวหน้านั้นมาพัฒนาขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 วิชาการ โรงเรียนมีการดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีโครงการหลักอย่างโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาและภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งนี้มีค่ายวิชาการที่ส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของทักษะอาชีพ มีการติดตามผลและนำผลติดตามไปพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 3 งบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินการตามแผนงานงบประมาณ โดยมีทะเบียนคุมการใช้จ่ายเงินตามโครงการเพื่อให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ มีการติดตามผลและนำผลการติดตามมาพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ 4 บริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่และแหล่งการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีโครงการพัฒนาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน มีการสานสัมพันธ์กับชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ 1 หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามและประมวลผลในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำไปใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่กิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีคุณภาพทุกกลุ่มสาระ และมีการถอดบทเรียนฐานเศรษฐกิจพอเพียงที่ผู้เรียนมีส่วนร่วมทุกระดับชั้น องค์ประกอบที่ 3 สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดหา จัดทำ พัฒนา เผยแพร่สื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา สนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 4 การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำเครื่องมือและวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำผลการประเมินมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่ 1 การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือ ซึ่งมีกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้รู้จักวางแผนชีวิตตนเอง มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามผลการจัดกิจกรรมแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำผลติดตามนั้นมาใช้ในการพัฒนาต่อไป องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีโครงการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งมีกิจกรรมส่งเสริมเพื่อให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง มีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม และมีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมไทย หลักคำสอนของศาสนา ในการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาสถานศึกษาในด้านสิ่งแวดล้อมหรือวัฒนธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการประชุมอบรม เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรได้แสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 1 สถานศึกษา โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่นปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ สถานศึกษาดีเด่น ต้นแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีผลการประเมินองค์กรระดับส่งเสริมคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอและจังหวัดคุณธรรม ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2567 ปีที่ 2 ติดต่อกัน ได้รับเกียรติบัตรจากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อแสดงว่าได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับประถมศึกษา ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายโรงเรียนดีมีความสุข 1 โรงเรียน 1 ห้องเรียนแห่งความสุขประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่50%ขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร ได้ดำเนินการตามมาตรฐานการค้นหารักษาผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สารเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 องค์ประกอบที่ 2 ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวตีทิพย์วิโย ผู้อำนวยการโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติอย่างเป็นเหตุเป็นผล จนได้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น องค์ประกอบที่ 3 บุคลากรของสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรโรงเรียนพระกลางวิทยาคาร มีความรู้ความเข้าใจ มีการจัดการทรัพยากรและดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนเพื่อส่วนรวมและสาธารณประโยชน์ นางสาวดวงนภาอินติยะ และนางอรพินวัจนศิริ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 นางอรพินวัจนศิริ นางสาวอังคณาพันพาณิชย์ นางวรรณพรทองปีชา และนายจีรศักดิ์ยิ่งแสวงดี ได้รับรางวัลระดับดีมาก กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางอรพินวัจนศิริ และนางสาวอังคณาพันพาณิชย์ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่ นายวิทยาลามลิตและนายกิตกรสาวงศ์ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันงานประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ นางวรรณพรทองปีชา และนายกิตปกรณ์สาวงศ์ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นเนื่องในวันครูครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 องค์ประกอบที่ 4 นักเรียน นักเรียนโรงเรียนพระกลางวิทยาคารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้แต่ละระดับชั้นเฉลี่ย80%และได้รับรางวัลด้านผู้เรียนดังนี้ เด็กหญิงณภัสสรวารีชน เด็กหญิงน้ำทิพย์แสนพิมพ์จักร เด็กหญิงพรธิดาบุปผา เด็กชายวุฒิชัยอินทนนท์ได้รับรางวัลระดับดีมาก กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 เด็กหญิงณภัสสรวารีชน เด็กหญิงน้ำทิพย์แสนพิมพ์จักร เด็กชายวุฒิชัยอินทนนท์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 เด็กชายกฤษณพลแสนเวียง เด็กชายณัฐพัฒน์กุลศรี เด็กชายยศพลแสนสุภา ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนั้นจะเห็นได้ว่า โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทำให้ผู้บริหารครูและนักเรียนมีการปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อมและด้านวัฒนธรรม ดังนั้น โรงเรียนพระกลางวิทยาคาร พร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อสร้างผลงานทางวิชาการ พัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง และยั่งยืนตลอดไป